พูดมากน่าเบื่อ พูดเยอะน่ารำคาญครับ สวัสดีครับแหมวันนี้ผมบอยสิทธินคราชขึ้นมาโจหัวอย่างเงี้ยนะครับ ว่าจะมีคำถามมาถามหน่อยเจอมาบ่อยเหมือนกันนะครับ เวลาที่ผมไลฟ์สดนะฮะไลฟ์สดขายที่ดินนะครับกับเจ้าของ หรือเวลาผมทำคลิปขายที่ดินกับเจ้าของต่างๆนานานะครับ ก็จะมีประเภทนี้นะครับ ประเภทคอมเมนต์มา พูดมากน่าเบื่อ พูดเยอะน่ารำคาญ จะพูดอะไรนักหนา เลยมาตอบให้ฟังนะครับ แล้วมาถามด้วยว่า เอ๊ะทำไมใครไปจุดธูปเชิญคนพวกนี้เข้ามาดู ผมก็ไม่ได้จุดธูปนะครับ แล้วทำไมต้องมาคอมเมนต์ ถ้าอะไรที่เราไม่ชอบยุคใหม่จริงไหมฮะ อะไรที่เราไม่ชอบอะไรที่มันรำคาญตา อะไรที่เรารำคาญใจ เราแค่เลื่อนผ่านนะครับ เลื่อนผ่านพอแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องเห่า ไม่ต้องหอนนะครับ เลื่อนผ่านแค่นั้นเองนะครับอ่าหรือเราผมก็ไม่รู้นะอดีตเนี่ยเขาเคยเป็นหมาหรือเปล่า ต้องเห่าไปทั่ว หรือเคยเป็นเป็ดเป็นไก่ ต้องคอยจิกเขาไปทั่ว เห็นหลายคอมเมนต์หลายๆคนเขาก็โดนอย่างเงี้ยครับ อะไรไม่ชอบมึงเลื่อนผ่าน แค่นั้นเองครับ อะไรไม่ชอบมึงเลื่อนผ่าน ไม่ต้องเห่าไม่ต้องพิมพ์นะครับว่าพูดมาก